โดยสบายดี โดย เปิดภาพมามื้อนี้กับพา เอฟ ซี มาหาผู้สาวโสดหน้าใหม่เนาะทุกคน กับผู้จบผู้งาม ก่อนอื่นแนะนำตัวเองไงนะ
อ่า ชื่ออลัน อายุสิบเก้าปี
สาวอารัน
โดย
อายุสิบเก้าปี
โดย
อืม ผ่านมานี่กะ เคยแต่งงมแต่งงานอยู่บ่นะ
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยจักเทื่อ
โดย
เออผู้บ่าวผู้แพ้วเลยค่ะ
ผู้บ่าวก็ยังบ่เคยมีซ้ำ
<laughs> สิมีมื้อนี้แหละเนาะ
โดย
<laughs> เออ ยังบ่เคยลงยังบ่เคยมีผู้บ่าวจักเทื่อเนาะ อืม ที่ผ่านมานี่ก็เคยเข้าโรงหำโรงเรียนอยู่บ่ซั่นนะ
เคย
เออ แสดงว่าบ่มีปัญหาในการตอบแชทตอบไลน์เนาะ
โดย
อืม ภาษาอังกฤษได้บ่
ภาษาอังกฤษบ่ได้เลย
เออพอได้แต่โตมัน
แม่น
อืม
พอได้บางคำ
Good morning
ได้
I love you กับ no <laughs> no bye bye ไปแล้วเนาะ <laughs> อ่าก็คือมื้อนี้ทางเจ้าเองนี่อยากออกมาเปิดใจบ่
โดย
อ่าเปิดใจหาคนคุยซื่อๆบ่หรือว่าแนวใด
อ่า เปิดใจหาคนคุย
เปิดใจหาคนคุย
โดย
อืม คุยดนบ่จึงเลื่อนไปเป็นแฟน
ก็ใช้เวลาโดน
อ่าจักสี่ห้าเดือนพอแล้วเนาะ
โดย
อืม เพื่อเข้าใจกันติ
แม่น
<laughs> อืม เป็นหยังแขน
<laughs> ยุงกัด
อะ <laughs> ยุงก็กัดผู้สาวเลย <laughs> คนบ่คนขาวเนาะยุงกัดแดงจึงครึ่งเนาะ <laughs> อืมจะเป็นลูกผู้ที่เท่าไรท่านนะ
อ่า เป็นลูกผู้ที่สาม ลูกสาวหล้า ก็ลูกสาวเดี่ยว
ลูกสาวหล่าแล้วก็ลูกสาวเดียวอีก
โดย
อ๋อตะมูลขอนแน่เนี่ยเนาะส่วนอ้ายน่ะมีครอบครัวเบิด
ยัง
ยังยังโสดเบิดสอง
โดย
อืม แสดงว่าพ่อแม่ยังบ่มีลูกไผ่ยังบ่มีลูกเขยเนาะ
อ่า ผู้กกน่ะมี มีแล้ว
มีแล้ว
แต่ว่ายังบ่ทันแต่ง
โอ้มีแฟนแล้ว
โดย
อืม พ่อแม่ก็ยังเบิดบ่นะ
ยัง ยังอยู่
อืม ยังแข็งแรงอยู่
โดย
อ่าทางว่าสิมีแฟนนี่ มักหนุ่มทั้งได้หลายเป็นพิเศษลาวไทยหรือว่าต่างประเทศ
อ่า ได้หมดเลย
ได้เบิดเลยอ่าเอาอายุประมาณจักปีกะวะ
อ่า ซาวปีขึ้นไปก็บ่จำกัดอายุ
โอ้สาวปีขึ้นไปแล้วก็บ่จำกัดอายุอีก คุยได้แท้บ่นะ
ได้
อ่า <laughs> อืมคันว่าเพิ่นเป็นพ่อห้างนางหมายได้จะนางรับได้อยู่บ่
อ๋อ
เพิ่นเป็นพ่อห้างหรือว่าพ่อไม้ประมาณนี้เลยเพิ่นมักเฮา
ได้ได้ ได้
ได้เนาะอ่า ว่าเพิ่นมัก จะมักคนแบบที่นิสัยแบบใดชนะ
ก็
หึ
เอาใจใส่เก่งแบบ
เอาใจเก่ง
เทกแคร์เรา
อ๋อ อบอุ่นนะเนาะ
โดย ประมาณนั้น
อืม อืมอืม บ่เคยมีแฟนหากอยากได้คักๆเลยเนาะ <laughs> สิมีแฟนทั้งที่ก็อยากได้คักๆเนาะ อืม คันเอานี่ อยากให้เพิ่นมาอยู่น้ำเฮาบ่หรือว่าเฮาสิไปอยู่น้ำเพิ่น หรือว่าแล้วแต่เพิ่นสะดวก
อันนี้ก็แล้วแต่เขาสะดวก
อืม แล้วแต่เพิ่นสะดวกเนาะ ถามว่าเพิ่นมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองก็แม่นเฮาได้ได้ไปอยู่นำเพิ่นเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่า คันมาบัดสิขาดเวียกขาดงานอยู่พุ่นเนาะ อ่าเฮากับเวลากินฮอดก็เตรียมมายามเอา <laughs> พ่อแม่อยู่ทางพี่ อืมสูงต่ำดำขาวบ่ติบ่จะบ่
ได้หมดเลย
เออ แล้วก็บ่จำกัดอายุอีก อ่า โอ้ถือว่าเก่งหลายเนาะ ทางว่ามีหนุ่มๆเพิ่นอยากมาลิ้นมาเที่ยวอยู่พี่ มาได้บ่นะ
มาได้
เพื่อนเจ้าพี่ใด
โดยได้
เออ ถือว่าเฮาบ่ได้มีแนวหยังสุกเสื่องไว้เนาะ
บ่
<laughs> มาเปิดใจ มาลิ้นมาเที่ยวได้ยินดีต้อนรับพอดีได้มากินป่าเฮือนเพิ่นนี่เนาะ <laughs> อืม คันเพิ่นบ่สะดวกมาฮอดพี่ก็เพิ่นอยากมาลิ้นมาเที่ยวฮอดมุกดาหารเฮาก็ไปเจอได้บ่นะ
ส่วนตัวน่ะคิดว่าน่าจะบ่ได้
น่าจะบ่ได้ อ่ายันพ่อแม่บ่ให้ไป
โดย
คันคันไปก็ต้องมีผู้ใหญ่ไปนำประมาณนี้บ่ อ่าก็แม่นความแล้วเนาะ ยังบ่ทันจักกันปานใดไปพ้อกันเลยติ <laughs> เอาแม่หรือว่าเอาพี่น้องไปนำเนาะจักคนหนึ่งหรือสองคน อืม ลูกสาวหล่านี่เขาดองแพงบ่
โอ้
แพง <laughs>
แม่เคยบอกไว้ว่าน่าจะแพง
เออ
ลูกสาวเดี่ยวเดะ
อ่า อ่ะแถวบ้านนี่เขาแต่งกันนี่ประมาณเท่าไหร่
เรือน เรือนเราอยู่เซโน เอ๊ย อยู่สวรรค์
อ๋อ
อันนี้มานำหมู่
โอ
มาเลาะเปิดใจ
้ โดยโดย มื้อนี้แหละพักพักแหละมาลิ่นนะโม
โดย
อืม โอ้เฮือนอยู่สวรรณเขตพวก
โดย
ก็แสดงว่าคันหนุ่มไทยสิมาลิ่นนี่แห่งใกล้เลยเนาะ
ก็
อืมจากครัวมิตรภาพมาหันก็ประมาณหาหกลักนี่ก็ฮอดแล้วเฮือนเนาะ โอ้ ใกล้ๆหนึ่งได้นี่ ดีแต่ขอยบ่ถามมาเนาะเคยไปลิ่นไปเที่ยวบนเชิงเฮือสวรรค์อยู่บ่ <laughs> เรื่อยแล้วเนาะพอบ้านเราอยู่แถวนั้นเนาะ
โดย
อืม ตอนนี้นี่อยากเรียนต่ออยู่บ่หรือว่าไงอย่าเลย
อ่า กำลังเว้าวางแผนไว้กับพ่อว่าสิเรียนต่อบ่
อืม จบมหยังจะบอกพ่อหัน
อันใดก็
เจ้าเรียนจบห้องห้องใด
ม. เจ็ด
เออจบมเจ็ดแล้ว
โดย
อืมจะไปเรียนวิชาชีพบัดนี้เนาะ อืมอ่าอ่า อ่าในใจนี่อยากไปเรียนต่อวิชาหยังนะ สายหยัง
สาย
กะว่าสิได้ไปเรียนอยู่บ่
อ่า อันนี้ยังบ่ทันได้คิดไว้
ยังบ่ทันตกลงกันเนาะ
โดย
อืม เพียงแต่คิดซื่อๆอืม
แต่เว้า อ่า เว้ากันว่าสิไปเรียนต่อบ่
บอกกันว่าสิไปเรียนต่อ
โดย
อืม แต่สวรรค์ในหม่องใกล้ชุดนี่ก็แม่นสางคู่เนาะ กับโรงเรียนมข
แม่น
อ่า แม่นนะใกล้สุดแท้นะ เคยไปลิ่นไปเที่ยวอยู่บ่อยู่ทางฝั่งไทย
อ่า เคยไปมุกดาหารกับขอนแก่น
เออเคยไปมุกดาหารกับขอนแก่น มีมีพาสปอร์ตแล้วบ่จ๊ะ
ยัง ยังบ่ทันมี
เออเห็นวัดขาวไป อืมเป็นในประเทศเพิ่นงามบ่
งาม
<laughs>
อยากย้ายไปอยู่เลย
อะอยากย้ายไปอยู่เลย <laughs> อืม มีมีช่องทางติดต่อทางใดแน่ทางเจ้า
อ่า ช่องทางติดต่อมีแต่
มี
LINE
มีแต่ไลน์เนาะอืม สะดวกแจกสะดวกคุยอยู่บ่
โดย สะดวก
อ่า คุยเวลาใดสะดวก
อ่า ส่วนหลายจะเป็นช่วงตอนแลงแลง
กลางเว้นบ่ ตอนแรงๆอืมเรียกเรียกเรียกงานเนาะ
ค่ำค่ำ โดย
อืมคันคันช่วงกลางเว้นนี่บ่ปานใดเนาะ เฮ็ดเวียกหยังชูมือนี่
อ่า ยังบ่มีเวียก
อ่ายังอยู่ในช่วงว่าง จักสิไปเฮียนแน่จักสิไปเฮ็ดเวียกแน่บัด อ่า ใจหนึ่งก็อยากไปเฮ็ดงานบ่
โดย
ใจหนึ่งก็อยากไปเฮียน ใจหนึ่งก็อยากเอาผัวบัด <laughs> ไปเฮียนปวดหัวหั่นน่ะ เอาผัวดีดีกว่าว่าแล้ว <laughs> ก็ถือว่าเป็นสาวโสดที่ใจกว้างผู้หนึ่งเนาะทุกคนบ่จำกัดอายุหั่นนะ ทางว่ามีหนุ่มๆเพิ่นเห็นเฮาลงคลิปไปแล้ว เพิ่นอยากให้เฮาปิดใจกับเพิ่นนี่สามารถปิดได้บ่
โดย ได้
อ่า ข่อยมักเจ้าข่อยสิปิดใจกับเจ้าข่อยสิส่งเสียเลี้ยงดูเจ้าแต่ละเดือนประมาณนี้นะ ได้เนาะ
โดย
อืม ก็ถามเพื่อเมียนเพราะว่าเคยได้ยิน เอฟ ซี ถามมาหลาย อ่าทางว่า เปิดใจไปแล้วเพิ่นทักมาก็ตอบเพิ่นให้เด้อ
โดย
อ่า <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮ้ยแม่สมหวังอะไรปลอมให้ข่อยแล้วเพราะว่า เคยมีเนี่ยบางคนทักไปแล้วผู้สาวนานตอบเนี่ย พอมันคาเวียกเนาะ บางทีก็อยากลิ้นอยู่แต่ว่าคาเวียกเนาะ
บางบางคนก็เขาน่าจะอาย
เออ เออ อายก็เลยนานตอบแน่เนาะ
แม่น
สะดวกโทรแบบวิดีโอคอลอยู่บ่
โดยสะดวก
เออ ตรงนี้เขาสมัครเลยเนาะ <laughs> ยามว่าขี้อายแห้งเลยครับบ่กล้าโทรเปิดหน้าไว้สินะ โทรได้เนาะ
โดยได้
อืม เอ็ดแต่งกินเป็นอยู่บ่จ๊ะ
เป็น
เป็นประเภทใดฮะ
อ่า
อาหารประเภทใด
ผัด เป็นผัดทอดหยังได้เบิด
อืมประเภทแบบผัดกระเพรากะเพราเป็นได้เบิด อยู่เพื่อนกินข้าวเนี่ย
อ่า
เหนียวบ่เจ้า
ก็อันนี้ก็กินได้หมด แบบว่าบาง บางมื้อก็ข้าวจ้าวข้าวเหนียว แต่ส่วนหลายกินข้าวเหนียว
เออ บางมื้อกินแบบผัดแบบทอดก็แม่นข้าวเจ้าเนาะ
แม่น
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่อยู่เฮือน
อ่า ทางบ้านบ่มีนาอยู่เรือน
บ่ได้เฮ็ด อืม
มีแต่ซื้อข้าวเอา
พ่อแม่เฮ็ดอาชีพค้าขายบ่
อ่า แม่เฮ็ดอาชีพค้าขาย ส่วนพ่อเป็นกรรมกร
อ๋อ ก็ช่วยกันแบ่งเบาภาระเนาะ อืม ช่วยกันหา ก็ดีคือกันยังไม่ได้ตากแดดเป็นเจ้าหน้าดำหน้าตากแดด <laughs> อืม ก็ถือว่าตอนนี้อยู่เพื่อนนี่ บ่มีภัยเป็นภาระเฮียนต่ออีกเนาะ
โดย
มีแต่ต่างคนต่างสิไปประกอบอาชีพแล้ว อืม อืมอืม นี่ก็ใกล้สิค่ำแล้วยังสิกลับเมื่ออยู่บ่นี่
โดย แม่น
เออ วันนี้ก็มีเวลาว่างก็เลยมาลินน้ำโม <laughs> เป็นอย่างไรมาเชโนมวนอยู่บ่
ก็ ม่วน
ธรรมดาเนาะ อากาศเงียบๆบรรยากาศเงียบๆอยู่อยู่ทางเฮือนเจ้าก็เงียบแบบนี้บ่
อื้อ
เซลเซล
แม่น
เฮือนคนกับที่ที่กันเนาะ
แม่น
อ่า
เรือนคนมันหลายอยู่แถวนั้น
เออ มาทางนี้เงียบสงบดี
จักเขาสิเปิดเพลง จักเขาสิเว้าดัง
อืม
มีหมด มาครบ
อืมเพราะว่าเฮือนมันจี้จี้กันเนาะ
แม่น
ห้ามก็บ่ได้เขาเปิดอยู่เฮือนเขา <laughs> อืม เจ้าเองนี่สูงเท่าไหร่นะ
อ่า ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบอืม
ประมาณ
น้ำหนักได้จ้ะ
น้ำหนักยังบ่เคยแท็กเลย
บ่เคยติดเนาะ คือจิมันนักปานใดดอกเขาเบิ่งพร้อมๆ
ลมพัดก็ปลิวเลย
ลมพัดกระปิวแล้วนะ คนหุ่นดีนะ กินข้าวหลายอยู่บ่
โดย กินหลาย
แต่บ่อ้วนเนาะ
แม่น
เออ อืมเป็นน้ำซีนน้ำหนังถ้าเบิ่งบัดได้ลูกบัดกินยาคุม จักซีนมาแต่ใส่บ่เลย
อื้อ
<laughs> คอยตะกี้ก็จะจ้อยแบบเจ้านี่แหละ บัดได้ลูกหนึ่งลูกสองไปเฮากินยาคุมยาหยังนี่มันอ้วนมัน ห้าสิบหกสิบแล้วบาท ผัวกะติแล้วบาท <laughs> เออคันไม่ผัวนี่สิจัดงานแต่งใหญ่วะนะ ยิ่งใหญ่วะหรือแบบน้อยๆอบอุ่น
อ่า แล้วแต่
แล้วแต่ผู้ใหญ่วะ
เพิ่นสะดวก
อ่า แล้วแต่ทางสองกำสองพายสะดวกเนาะ อืมมีหยังอยากฝากถึงหนุ่มๆที่ที่เขามาจีบอยู่บ่
อ่า ก็ บ่มีหยังเว้าเลยจ้ะ
ฮะ
บ่มีหยังเว้า
อ่าบ่มีหยังเว้า
แม่น บ่มีหยังฝากเลย
มีแต่อยากให้เขามาจีบกะ แบบบ่ต้มบ่ตัวเนาะ คืออยากให้เขามาแบบจริงใจบ่ประมาณนี้บ่ อ่าคือน้องเพิ่นยังบ่ทันเคยมีความหักทุกคนเลย แล้วก็ยังบ่ทันเคยจักอกหักอีกเนาะ อยากชิมรสชาตินั่นอยู่บ่หรือว่าได้
อยาก อยากลองเบิ่ง
<laughs> แต่บ่อยากชิมรสชาติอกหักเนาะ
แม่น
อ่าอยากชิมรสชาติความหัก แต่บ่อยากชิมรสชาติอกหักเนาะ
โดย
อ่าก็เลยฝากถึงหนุ่มๆด้วยทุกคนที่ที่เข้ามา น้องเพิ่นอยากชิมรสชาติแบบ ความหักที่หวานแหวว แบบฝันหวานนะเนาะ
อืม
<laughs> แต่บ่อยากชิมรสชาติแบบขมขื่นอืม ถ้าแต่งงานไปแล้วนี่สิมีลูกจักคนกะว่าคิดไว้
อ่า เอ้า อันนี้ยังบ่ทันคิดไว้เลย
หักจนหลายไม่ยิ่งกับผู้ชายนี่แพงแพงกันหลายๆกว่ากัน เด็กน้อยนะ
ใช่ สำหรับเราอะ
แม่น
อ่า แพงหมด คันว่าเป็นเด็กน้อย
เออ ขันใหญ่มากแล้วบ่แพง
แม่น
เอ้า
เตะถิ้ม
<laughs> แต่ตอนยังน้อยเป็นแต่แพงติ
โดย
<laughs> ก็โอเคจ้ะเนาะทุกคนก็ไว้พบกันใหม่อีกในคลิปหน้าเนาะนางเนาะ
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีโดยบ๊ายบาย